ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
แตก
ไฟปัง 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 ไปหมัดตะปู
หลบนะหลบนะ
บุญบั้งไฟเดือนหก
แตก
ตอกสดๆ เสียบสด
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม
จบกันสักที X Burner เอ๊ เสียบสดๆ